อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ส่องโอกาสกับอาร์เซนอลในแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ต้องยอมรับเลยว่าผลงานของไอ้ปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ร้อนแรงเกินห้ามใจดีเหลือเกิน ผงาดเป็นจ่าฝูง ชนิดที่คะแนนทิ้งห่างอันดับสองถึงเจ็ดคะแนน หลังผ่านการลงสนามไป สิบหก นัด ย้อนกลับไปก่อนที่ม่านซีซั่นนี้จะรูดม่านเปิดฉากขึ้น เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลหลายคนคงไม่ได้คาดคิด ว่าไอ้ปืนใหญ่จะพัฒนาขึ้นจนกระทั่งก้าวขึ้นมายึดหัวตารางได้แบบเหนียวแน่น แถมผลงานในสนามที่ต้องบอกว่าใช้ไหลและมาตรฐานนั้นยอดเยี่ยมดีเหลือเกิน ส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้นักเตะ อีกส่วนต้องให้เครดิต อย่างมิเกล อาร์เตต้า ที่พาทีมมาได้เกินที่คาดไว้พอสมควร ทั้งที่ทีมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่ทุกการเคลื่อนไหวคือการตอบโจทย์ต่อสิ่งที่ทีมขาดหายไป มองไปที่ตัวนายใหญ่ชาวสเปน การเข้ามารับงานคุมทีมเมื่อเดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า เป็นอีกหนึ่งความท้าทายอันร้อนแรงของเขา หลังร่วมงานและเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังการคุมทัพจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาไปเป็นผู้ช่วยอยู่ประมาณ สาม ปี นี่คือการจับงานในฐานะผู้จัดการทีมเต็มตัวครั้งแรก ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่เหลือเกิน เขาเองต้องพิสูจน์อะไรหลายอย่างเพื่อยกศักยภาพทีม แม้ทรัพยากรในตอนนั้น จะบอกว่าต้องหนักหนาเอาเรื่องอยู่พอสมควรในการกู้ซากอาร์เซนอลให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อาร์เตต้าค่อยๆแต่งเติมเสริมทีละจุด จะบอกว่าเริ่มต้นได้อย่างสวยงามก็คงไม่ผิด เพราะโทฟี่ เอฟ เอ คัพที่คว้ามาครอง หลังทำงานได้เพียง หก เดือน ถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งสำคัญ และความสำเร็จแรกในฐานะกุนซือ แม้ในลีกจะจบอันดับ แปดถึงสอง ฤดูกาลติดต่อกัน ทว่าด้วยแนวทาง รูปแบบการเล่นที่ดูดี ทำให้เหล่าบอร์ดบริหารยังคงไว้ใจในตัวเขามากเหลือเกิน อาจไม่ได้มีดีลที่ทุ่มเงินเป็นสถิติอะไรมากมาย แต่ก็เหมือนเป็นย่างก้าวที่ค่อยๆเดิน เน้นไปที่วิธีการแบบยั่งยืน มากกว่าความสำเร็จที่มาแบบชั่วครู่แล้วจางหายไป อย่างที่ฟาเบกาสได้กล่าวยกย่องอาร์เตต้าว่า สามารถพัฒนาทีมได้เป็นอย่างดีจากสโมสรกลางตาราง ที่สามารถพุ่งพรวดจนยึดจ่าฝูงได้ในตอนนี้ ถ้าเราฟังบางคนตอนที่อาร์เซนอลจบอันดับ แปด และทำได้ไม่ดี บางทีอาร์เตต้าอาจไม่เคยอยู่ที่นั่น แต่พวกเขาให้เวลาในการพัฒนาสไตล์ของตัวเอง นำนักเตะเข้ามาเอง สร้างผลงานของตัวเอง พวกเขายังไม่อาจคว้าแชมป์ได้ แต่พวกเขากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องแน่นอน ฤดูกาลที่ผ่านมามันใกล้เคียงเหลือเกิน ที่เราเกือบจะได้เห็นอาร์เซนอลกลับไปโลดแล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก ทว่าก็มาพลาดช่วงหลุดโค้งไปอย่างน่าเสียดาย จากจุดตรงนั้นมันเห็นได้ชัดแล้วว่าอาร์เซนอลในมือของอาร์เตต้ามีทิศทางที่สวยงามพอสมควร นักเตะหลายๆคนเริ่มเข้าใจกับระบบ และแบบแผนที่อาร์เตต้าได้เตรียมเอาไว้ อาจขาดบางสิ่งไปบ้าง ทำให้ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง จึงเป็นที่มาของกาเบรียล เคซุส และอเล็กซานเดอร์ ซิเซนโก ที่เหมือนเป็นจิ๊กซอว์เข้ามาอุดช่องว่างที่ยังคงว่างอยู่ อาร์เตต้ารู้ว่าควรใช้งานเคซุสในรูปแบบใด เพราะเคยร่วมงานกันมาแล้ว รวมไปถึงซินเซนโก ที่เปรียบไปก็คล้ายมีคู่มือ เลยทำให้ทุกอย่างมาดูลงล็อกไปซะหมด เมื่อมาบวกกับหน่วยทำลายล้างที่มีศักยภาพอยู่แล้ว ทั้งบุกโยซาก้า มาร์ตินโอเดการ์ด หรือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ คงได้เป็นทีมที่ลงตัวสมบูรณ์มากกว่าแต่ก่อน เมื่อจัดการโลกของเก่าไม่ใช้งาน เติมแต่งคนที่ต้องการเข้ามา ข่าวนี้ก็ถึงห้วงเวลาแห่งการปรุงรส ซึ่งมันกลายเป็นอาร์เซนอลที่ลงตัวในทุกขุมกำลังตั้งแต่เริ่มต้น แนวรับกาเบรียลมากันเยส ปรับประสานกับวิลเลียมซาลิบาได้อย่างลงตัว เหมือนกำแพงที่หนาขึ้น แถมมีจังหวะเติมขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วย แดนกลางกาไนชาก้า เหมือนทีมได้แข้งใหม่เข้ามาเสริม พออาร์เตต้าปรับเปลี่ยนบทบาทให้ยืนสูงมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเกมรับ เพราะมีโทมัสปาเตคอยปัดกวาดให้อยู่แล้ว แดนบนน่าจะเป็นชุดดีที่สุดในรอบหลายสิบปี แม้จะเต็มไปด้วยแข้งดาวรุ่งที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า แต่ทว่านั่นคือพลังหนุ่มที่เกื้อกูลจนเป็นอาวุธทำลายล้างได้เป็นอย่างดี ถามว่าตอนนี้โอกาสของอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ในบั้นปลายมีแค่ไหน ต้องยอมรับตามตรงว่าพวกเขามีสิทธิ์ไปถึงฝั่งฝันมากเหลือเกิน จากผลงานที่รักษามาตรฐานได้อย่างดีเยี่ยม เกมรุกไม่มีออกอาการแผ่วให้เห็น แม้เคซุสจะเข้าโรงหมอไปหนึ่งคนก็ตาม